สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ ZOOM IDOL นะคะ ซึ่งทุกท่านก็สามารถที่จะมีโอกาสมาติดตามเรื่องราวดีๆนะคะ ของรายการ ZOOM IDOL ได้นะคะ ช่องทางการติดตามรับชมนะคะ ก็เข้ามาที่ zoom072.com ค่ะ หรือว่าเว็บไซต์นะคะที่ gbnus.com ค่ะ ซึ่งรายการ ZOOM IDOL นะคะ ก็เป็นรายการที่จะทำให้ทุกท่านนั้นได้มีโอกาสมารับฟังเรื่องราวดีๆ มุมมองแง่คิดในการใช้ชีวิตค่ะ ของบุคคลที่มาจากหลากหลายวงการอาชีพเลยนะคะ มาแบ่งปันประสบการณ์ในการดำเนินชีวิต โดยพวกเขาเหล่านั้นได้นำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ที่ปรับใช้แล้วชีวิตมีความสุข แล้วก็ประสบกับความสำเร็จมาแบ่งปันให้กับพวกเราได้รับฟังกันด้วยค่ะ ซึ่ง ZOOM IDOL ของเราในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นนักสร้างบารมีที่มีครอบครัวอบอุ่นค่ะ เป็นครอบครัวที่รักในการสั่งสมบุญสร้างบารมีมากๆเลย เพราะว่ามีโอกาสค่ะได้มารู้จักกับหมู่คณะ แล้วก็ได้ศึกษาคำสอนของมหาปูชนียาจารย์ จนนำไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตในต่างแดนที่มีความสุขแล้วก็ประสบกับความสำเร็จนะคะ ตอนนี้แขกรับเชิญของเราก็พร้อมแล้วจะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับสมาชิกซูมได้ทราบกันด้วยค่ะ ขอต้อนรับคุณกิติยาสดศรีผาสุกนะคะ ซึ่งก็เป็นผู้ดูแลเด็กโรงเรียนอนุบาล และผู้มีบุญจากวัดพระธรรมกายคอซัวลุสโกประเทศเดนมาร์กหรือว่าพี่รัฐค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพิธีกรและสมาชิกซูม ทั่วโลกทุกท่านค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะโอ้โหต้องบอกว่าบรรยากาศสดใสมากๆเลย สอบถามถึงบรรยากาศที่ประเทศเดนมาร์กหน่อยค่ะ ตอนนี้เข้าสู่ฤดูอะไร หรือว่าบรรยากาศในการสั่งสมบุญเป็นยังไงบ้างคะ
ข้อตอนนี้เข้าสู่ summer นะคะ แต่รู้สึกว่าดินฟ้าอากาศจะเปลี่ยนแปลง ก็มีร้อนมีหนาวมีหิมะ ก็มี ทุกๆฤดูค่ะตอนนี้ค่ะ
โอ้โห เป็นทุกฤดูเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ไม่ว่าจะฤดูไหนนะคะ
ค่ะ
ก็สั่งสมบุญสร้างบารมีอย่างเต็มที่เลย
ค่ะ
ถูกต้องไหมคะพี่รัฐ
เต็มที่ค่ะ เพราะว่าต้องผ่านทะเลข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
โอ้โห
ก็หมู่คณะก็ alert ในการสร้างบุญสร้างบารมีกันค่ะ
โอ้นะคะ ต้องบอกว่า
ค่ะ
ทีนี้สมาชิกซูมนะคะ
ค่ะ
อยากที่จะมีโอกาสได้รู้จักเรื่องราวและฟังเรื่องราวของพี่รัฐนะคะ สอบถามเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าตัวตนก่อนที่จะได้มีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายเป็นยังไงบ้างคะ อัธยาศัยหรือว่าความสุขในชีวิตเป็นยังไงคะ
ข้ออัธยาศัยก็เป็นคนอัธยาศัยดีอยู่แล้ว แต่ว่าจะเป็นคนนิสัยอารมณ์ร้อนหน่อยนึง จะไม่ค่อยยอมคนนะคะ แต่ว่าพอเข้าวัด ก็มีการเปลี่ยนแปลงก็คือนิสัยจะเปลี่ยนกันยอมมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยอม ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ว่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะ คือถูกคือถูกผิดคือผิด แต่ตอนนี้ถูกก็คือถูกผิดก็คือถูกค่ะ
<laughs> <laughs> คือ
เพ ราะได้เข้าวัดเนี่ยค่ะทำให้ใจเย็นลง
มีความใจเย็นลงเข้าใจในสถานการณ์ต่างๆมากขึ้นแล้วก็เข้าใจใน
ก็เลย ใช่ค่ะ ค่ะ
อารมณ์ของตัวเองมากขึ้นเอาทีนี้นะคะต้องสอบถามเลยว่าแล้วได้มีจุดเริ่มต้นได้มารู้จักกับวัดพระธรรมกายได้ยังไงคะ
ค่ะ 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 จุดเริ่มต้นก็คือเริ่มเห็นพี่คนหนึ่งอันนี้ไปบ้านพี่สาวก่อนนะคะ มีพี่สาวอยู่2คนก็ได้ไปบ้านพี่สาวไปเยี่ยมพี่สาวก็เห็นพี่คนนึงก็ใส่องค์พระอยู่
อืม
เราก็เห็นองค์พระแล้วรู้สึกชอบมากเลยค่ะ สวยมากก็เลยถามพี่เขาว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้วัดธรรมกายเราก็เลยถามว่าเช่ามาเท่าไหร่
อืม
เขาก็เลยบอกว่า เป็นองค์พระที่องค์พระนี้เป็นองค์พระที่ราคา ประมาณเท่าไหร่ 2,500 โคน
อืม
สามีถามสามีก็เลยสร้างให้ ก็เลยนี่คือเป็นจุดเริ่มต้นในการที่ได้เจอพระอาจารย์
อืม
แต่ก่อนที่จะเจอพระอาจารย์ก็ได้ฝันเห็นหลวงพ่อก่อนนะคะ
อืมค่ะ
ฝันเห็นหลวงพ่อมาแต่ตอนนั้นยังไม่รู้จักหลวงพ่อเพราะไม่ได้เข้าวัดธรรมกาย
ค่ะ
เพิ่งจะได้มาเข้าวัดธรรมกายที่เดนมาร์ก ก็ผ่านหน้าวัดอยู่เพราะว่าเห็นผ่านตลาดไทยนี่ผ่านตลอดเพราะว่าเห็นวัดธรรมกายนี่เป็นวัดใหญ่ไม่เห็นประตู
อืม
ก็เลยผ่านไปเลย
ก็เลยผ่านไป
ไม่ได้เข้าค่ะ
ก็เลยไม่ได้มีโอกาสเข้าวัดเพราะว่าไม่เจอประตูนั่นเองโอ้
ใช่ค่ะ ไม่มีโอกาสได้เข้า ค่ะค่ะไม่ได้เจอประตูเพราะเห็นวัดใหญ่มากๆ
อืม
เพราะเราขับไปตลาดไทยนี่ต้องผ่านวัดธรรมกาย ยาวหลายกิโลอยู่นะคะ
อืม ค่ะ
ก็เลยไม่ได้เข้า ก็เลยได้มีโอกาสเห็นพี่เขาคนนี้เขาสร้างองค์พระ
อืม
เราก็ชอบองค์พระก็เลยอยากได้เราก็สั่งพี่เขาแต่พี่เขาก็โทรมาบอกว่าเดี๋ยวจะมีพระอาจารย์เอามาให้
อืม อ๋อก็คือ
บ้าง
ตอนนั้นรู้ไหมคะว่าสร้างองค์พระที่ไหนยังไงคือรู้ว่าเป็นวัดพระธรรมกายแหละแต่รู้ไหมว่าสร้างองค์พระไว้ที่ไหน
อ๋อเขาอธิบายให้ฟังค่ะ
อ๋อ
อธิบายให้ฟังว่าเป็นองค์พระวัดพระธรรมกาย
อืมแต่ก็คือเคยได้มีโอกาสผ่านวัดก็เห็นแล้วแหละว่าวัดพระธรรมกายประเทศไทยอยู่ตรงไหนแต่ทีนี้ก็คือได้มีโอกาสไปเข้าวัดพระธรรมกายที่เดนมาร์กตอนนั้นพอได้สร้างวัดแล้วมีโอกาสได้ศึกษาคำสอนหรือว่าได้มีโอกาสเดินทางมาสั่งสมบุญอย่างต่อเนื่องไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ต่อเนื่องค่ะเพราะว่า พระอาจารย์ท่านมาเอาองค์พระมาให้แล้วก่อนที่จะได้รับองค์พระก็ได้ฝันเห็นหลวงพ่อ
อืม
ว่าหลวงพ่อมาบอกให้อยู่ในบุญแต่ไม่ได้รู้จักหลวงพ่อแต่
อืม
ที่หลวงพ่อมานี่แบบมาเป็นแสงลอยมาแล้วก็มีพระสี่รูปสองข้างข้างละสองอะไรเงี้ย
อืม
มาบอกว่าให้อยู่ในบุญนะลูก3 ครั้ง
อืม ค่ะ
แล้วก็ พระอาจารย์รุ่งเช้าอีกมาพระอาจารย์ก็โทรมาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาองค์พระมาให้
ค่ะ
เอาองค์พระมาให้ ที่บ้าน แต่แปลกมากอัศจรรย์มากก็คือ ตอนนั้นเลี้ยงลูกอยู่บ้านนะลูกได้2 เดือนเราก็เป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้านเราก็ไม่ได้ ทำงานอะไรเงี้ยก็อากาศที่เดนมาร์กก็หนาวเลี้ยงลูก มันอารมณ์มันก็เหงาเหงาเนาะเลี้ยงลูกแม่ออกลูกใหม่ๆอะไรเงี้ย ก็เหมือนเป็นความโชคดีมากพระอาจารย์เข้ามาที่บ้าน
ค่ะ
เอาพระมาให้ ก็ได้เจอกับพระอาจารย์พอได้เจอแล้วทีนี้ น้องนักศึกษามากับพระอาจารย์ขับรถมาให้เนาะจากเซียแลนด์มายุยแลนด์ พอเอามาให้พอเห็นที่บ้านจะมีจานดาวธรรม
ค่ะ
แล้วน้องก็บอกว่าโอ้พี่เดี๋ยว จะจูนจานดาวธรรมให้นะให้ดูหลวงพ่อ
อืม
พอน้องก็จูนปั๊บขึ้นหลวงพ่อมาเลยค่ะ
อืม
แล้วพอขึ้นหลวงพ่อมาก็บอกน้องว่าเนี่ยเมื่อคืนฝันเห็นพระรูปนี้ แล้วน้องก็บอกว่านี่คือหลวงพ่อธรรมชัยโย เราก็ยังไม่เข้าใจเนาะยังไม่เข้าใจเราก็ ผ่านไปทีนี้น้องพระอาจารย์ก็บอกว่าให้เลี้ยงลูกให้ด้วย DMC
อ๋อ
เราก็อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรก็เลี้ยงลูกด้วย DMC ก็คือ เปิด DMC ไว้ทั้งวันทั้งคืน ก็ตอนนั้นสามีก็เช้าไปทำงานก็กลับเย็นเราก็อยู่กันสองแม่ลูก
ค่ะ อืม
ก็ได้มีโอกาสนั่งสมาธิ ก็นั่งดีมากเลยนั่งแบบว่า ตัวหายละนั่งตัวหายก็เลี้ยงลูกไปด้วยมีโอกาสก็นั่งสมาธิไปด้วย
อืม อืม
แล้วก็ได้มี พระอาจารย์ได้มีโอกาสโทรมาบอกว่าอยากมามีวัดที่สองตอนนั้นได้มีโอกาสมาวัดที่หนึ่งก่อนค่ะตอนนั้นลูกได้3
ค่ะ
เดือน
ค่ะ
มาวัดที่หนึ่งก่อนมาหานกฐินพอได้รู้จักพระอาจารย์แล้วได้มาหานกฐินวัดที่หนึ่ง แล้วทีนี้ท่านก็ได้พูดบอกว่าอยากมา สร้างวัดที่สองท่านก็โทรมาแล้วก็หลายหลายกัลยาณมิตรที่เป็นลูกศิษย์ท่านนะคะช่วยกันหาวัด
อืม
และท่านก็จะโทรมาเพราะว่า ท่านได้เห็นวัดวัดหนึ่งวัดที่กำลังขึ้นอยู่ในจอนะคะเป็นวัดยูนมินเป็นวัดอยู่ที่ยุ้ยแลนด์
ค่ะ
แล้วก็ท่านก็ได้โทรมาบอกว่า โยมรัฐไอ้คุณปีเตอร์ช่วยไปดูวัดหน่อยเพราะว่าแฟนรับเหมาก่อสร้างตอนนั้น ให้ไปดูว่าสภาพวัดอะเราจะซื้อทำเป็นวัดได้ไหมมันเป็นอาคารเป็นร้านอาหารมาก่อนนะคะ
อืม
ก็เลยแฟนได้ไปดู ก็แฟนบอกว่าโอเค อาคารโอเคได้เลย ก็ได้มีโอกาสหลวงพ่อทัตตะมาเปิดวัด ก็ได้ต้อนรับ
อืม
หลวงพ่อทัตตะ
โอ้ค่ะ
ตอนนั้นก็หมู่คณะก็ได้ต้อนรับหลวงพ่อทัตตะกัน พอเปิดวัดแล้วทีนี้วัดเรามันก็เป็นวัดเก่าเนาะเป็น
ค่ะ
สถานที่เก่าแล้วก็ต้องไปทำเป็นวัดทำโบสถ์ทำหลังคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนั้นก็คือเป็นบุญใหญ่บุญใหญ่ก็ได้ แฟนก็ได้มี แปลนคู่กับน้องที่ในวัดอุบาสกทำแปลนหลังคา
อืม
ขึ้นมา
โอ้โห
มันก็ต้องตั้งหลังคา
โอ้ต้องบอกว่า
แล้วก็ได้มีโอกาสค่ะได้มีโอกาสหมู่คณะ บุญอเลิศบุญบันเทิงก็มีการขึ้นเสาไอ้หลังคาเสร็จคือไม้ที่เห็นนะคะขาวๆในจอนะ
อืม อ่า
ก็ได้ขึ้นช่อฟ้ากัน
ค่ะ
ฟ้าก็นี่ก็ได้จัดดอกไม้ทำช่อฟ้าก็แฝงขึ้นก็เป็นบุญบันเทิงอเลิศเบิกบานมากันโอ้โหเต็มวัดอัศจรรย์มากไม่รู้มาจากไหนเต็มไปหมด
อืม
ค่ะมากันโอ้
โอ้โห เยอะเลย
ที่จริงกฎหมายเดนมาร์กนี่ขึ้นหลังคานี้เยอะไม่ได้นะคะแต่มันเป็นความอัศจรรย์ค่ะ
อืม <laughs> เออ
อัศจรรย์คือทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งเด็ก พากันมาหมดเลยค่ะมารับบุญขึ้นหลังคา
อืม มารับบุญนะคะอยากได้บุญแล้วก็มีโอกาสได้สร้างวัดโอ้โหต้องบอกว่าพี่ล้อมมาพี่รัฐมาปุ๊บเนี่ยคือได้สร้างทุกอย่างเลยพอเข้าใจในบุญ
ค่ะ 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 ทุกอย่างค่ะ ค่ะ
ทีนี้ค่ะแล้ววัดที่สามเกิดขึ้นได้ยังไงคะวัดที่สาม
อ๋อนี่ที่เห็นในรูปนะคะนี่เป็นบุญกฐินอันนี้บุญวัดแรกก่อนนี่เป็นบุญกฐินใหญ่เลยค่ะ
ค่ะ อืม
บุญกฐินใหญ่นี้ได้รับโอ้โหปลื้มมาก อันนี้เป็นบุญตอนนั้นลูกชายประมาณ4 ขวบ
ค่ะ
สร้างวัดกันเสร็จอะไรก็ได้หลังคาใหม่ได้ที่อยู่กันใหม่ก็ได้เป็นบุญกฐินบุญกฐินวัดนี่ตอนนั้นแบบ เราเรียกว่าบูมมากเนาะภาษาชาวบ้านอะเนาะมันบูมคือคนเยอะอะคนมานี่ล้นวัดเลยค่ะ
ค่ะ อื
ตอนนั้นแบบ
ม
ล้นวัดเลย แล้วก็ได้มีโอกาสมาเนี่ยสร้างบุญกฐินพอบุญกฐินเสร็จ
อืม
ทีนี้พระอาจารย์เข้ามาบอกว่า จะสร้างวัดอีกวัดหนึ่งเป็นของขวัญให้หลวงพ่อวันเกิด
อืม อืม
ค่ะ ก็ตอนนั้นวัดที่สองก็คือวัด คอเซอร์ลุยโก
อืม
ก็ในปีพ.ศ. 2555 เนาะวัดหลังนี้ที่ได้ เปิดค่ะแล้ว
อืม
ก็ได้มีโอกาสปฏิสังขรณ์วัดอีก
ค่ะ
ครอบครัว ก็ได้มีทำครัวใหม่
อืม
แล้วก็ได้สร้างองค์พระก็หมู่คณะ ของพวกเราทุกคนเนี่ยค่ะได้มาร่วมบุญกัน ช่วยกันคนละมือคนละไม้ แล้วก็เป็นบุญใหญ่อีกบุญหนึ่งที่เห็นในรูปก็คือว่าเป็นบุญของ องค์พระที่หลวงพ่อประทานมาให้
อืม
ก็ได้มีโอกาสได้แกะกล่องด้วยนะคะ
อืม
ได้แกะกล่องร่วมกับครอบครัวก็สามีก็มาช่วยกันตั้งองค์พระลูกแล้วก็เพื่อนๆกัลยาณมิตรมาติดตั้งกัน คนละหน้าที่คนละแผนกกันไปช่วยกันค่ะ
อืมทีนี้ต้องถาม
แล้วก็
พี่รัฐนะคะว่าโอ้โหได้มีโอกาสสร้างวัดแล้วก็สั่งสมบุญมาอย่างตลอดต่อเนื่องเลยโดยเฉพาะคุณสามีเนี่ยก็ได้มีโอกาสพามาเข้าวัดมาสั่งสมบุญด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
พี่รัฐมีวิธีการในการบอกเขาหรือว่าอธิบายให้เขาฟังยังไงคะว่าโอ้เนี่ย
ค่ะ
ทำไมฉันถึงต้องมาทำอะไรแบบนี้ทำไมต้องมีโอกาสมาสั่งสมบุญเพราะว่าชาวสามีก็เป็นชาวต่างชาติใช่ไหมคะเขามีความเข้าใจในบุญหรือว่าเข้าใจในการสั่งสมบุญในทางพระพุทธศาสนายังไงบ้างคะ
ที่จริงแล้วเขาก็เป็น คนฝรั่งนะคะ
อืม
คนฝรั่งเขาจะมีศาสนาของเขาอยู่แล้ว เขาก็จะมีศาสนาของเขาแต่ว่าสามีนี่เขาจะเป็นคนที่ว่า มีครอบครัวแล้วเขาจะตามใจครอบครัวตามใจลูกตามใจสามี
อื ม
เราก็ใช้กุศโลบายคือไปเจอพระอาจารย์
ค่ะ
ครูบาอาจารย์
อืม
พอเขาได้เข้าไปในวัดแล้วได้เจอครูบาอาจารย์แล้วพระอาจารย์ท่านจะเน้นเรื่อง ชาว ต่างชาติคือชาวท้องถิ่น
อืม
ในการต้อนรับการดูแล สัปปายะห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย เกิดการประทับใจ
อืม
คือต้อนรับเป็นอย่างดีคือ อาหารอะไรไม่บกพร่องแล้วก็ มาทุกคนก็ว่าไงว่าตามกันไม่ว่าคนไทยคนชาวบ้านอะไรชาวเดนมาร์กนะคะ ก็ว่าไงว่าตามกัน ก็รู้สึกว่า มาแล้วได้เจอเพื่อนได้เจอทั้งคนไทยทั้งเพื่อนร่วมประเทศด้วยกันสามีเป็นคนที่ alert อยู่แล้วก็เลย
อืม
รู้สึกชอบ ในการที่มาวัดมาช่วยทุกครั้งที่วัด จะ ซ่อมแซมอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาสได้มาช่วยร่วมกับหมู่คณะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โฮต้องบอกว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่เห็นในภาพนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ลูกชายใช่ไหมคะได้มีโอกาสบวชด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะได้บวชสามเณรค่ะ
อืม
โอ้แต่ว่าตอนก่อนเขาจะบวชก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะคะ
อืม อืม
เพราะก็เป็นเด็กที่อยู่ไม่นิ่ง เป็นเด็กที่
<chuckles>
ซนพูดง่าย
มีความ alert ในการที่จะ <laughs> อา
ๆ alert ค่ะ แล้วก็มีพระอาจารย์นี่แหละค่ะเป็นกัลยาณมิตรชวนเขาบวช
ค่ะ
ท่านก็ชวนเขาบวชเราก็ยังเป็นห่วงว่าเอ้ยลูกจะบวชได้หรือจะนั่งได้หรือความเป็นห่วงของแม่เนาะ
อืม ค่ะ
อาจารย์เขาบอกว่าไม่ลองเขาไม่รู้ก็เลย
อา
ได้มาบวช
แล้วเป็นยังไงคะอืมเป็นยังไง
พอได้มาบวชแล้ว โอ้ได้ลูกแก้วกลับบ้านค่ะ
โอ้โฮ
ก็หลวงพี่ท่านก็ดูแลเนาะ มาวันสองวันแรกลูกก็ไม่ได้เดินอ่ะสามเณรไม่ได้เดินหรอกสามเณร วิ่ง
โอ้โฮนึกว่านั่งอย่างเดียวนึกว่าจับนั่งอ๋อวิ่งใช่ไหมคะ
สามเณรวิ่ง คือ ค่ะแต่พออยู่ไปได้3 วันเพราะว่าหลวงพี่จะพาขึ้นไปนั่งสมาธิ
อืม
เวลาบ
ค่ะ
วชสามเณรสามเณรนี่ก็จะมีเวลาฉันเสร็จก็ขึ้นไปนั่งสมาธิ หลวงพี่ก็บอกว่าช่วงแรกๆก็นั่งได้นิดๆหน่อยๆแต่พอเข้าวันที่3ค่ะ นางแปลกใจลูกว่าทำไมเดินลงมาเรียบร้อย
โอ้
เลยถามหลวงพี่ว่าเอ้า วันนี้ทำไมสามเณรถึงเดินเรียบร้อยจังหลวงพี่บอกว่าตกศูนย์
อื
<laughs> หลวงพี่ก็บอก
ม
วันนี้เขาตกศูนย์เขาเลยถึงบางอ้อโอ้ตกศูนย์ก็คือ เขาเห็นองค์พระค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็เลยมีความเปลี่ยนแปลงทันทีเลยที่เกิดขึ้น
เราก็เลยปลื้มว่า เปลี่ยนแปลงค่ะเปลี่ยนแปลงก็จากเด็กที่ซนๆแล้วก็อะไรก็
อืม
พอกลับไปบ้านก็กลายเป็นอีกแบบนึงอย่านิ่งๆขึ้น
อีกคน อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหก็คือพูดง่ายๆว่าได้ลูกคนใหม่กลับไปเลยเนี่ยนะคะทีนี้ต้องถามพี่รัฐว่าอะไรเป็น
ค่ะได้ลูก
แรงบันดาลใจที่จะทำให้พี่รัฐรู้สึกว่าอยากที่จะพาลูกเนี่ยทั้งที่ก็ไม่ได้เป็นชาวไทย100%เนี่ยนะคะได้มีโอกาสมาศึกษาวัฒนธรรมชาวพุทธมาวัดตั้งแต่เด็กๆอ่ะอะไรที่พี่รัฐรู้สึกว่าเห็นความสำคัญถึงพาเขามาตั้งแต่เด็กๆเลยอะคะ
แรงบันดาลใจและสิ่งสำคัญก็คือหนึ่งเรามีลูกผู้ชายเนาะลูกชายเรา
อืม
ก็เราเป็นชาวพุทธ ความคิดของเราก็หนึ่งก็อยากให้ได้ลูกบวช
อ
ได้เรียนืรู้
ม
ประเพณีของไทยแล้วก็ประเพณีชาวพุทธ ก็เลยเนี่ยแหละได้พาลูกกับสามีเข้าวัด ก็ได้บวชลูกได้บวชสามเณรได้ตั้งใจเลยตั้งใจที่คิดไว้ก็ตั้งใจว่าอยากให้บวชพระแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงค่ะ
อืม ค่ะ อายุยังไม่ถึงใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะทีนี้วันแรกที่ได้เห็นลูกชายบวชความรู้สึกของคนเป็นแม่
ยังไม่ถึงค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ปลื้มค่ะน้ำตาไหลน้ำตาแห่งความปลื้มไหล
อืม
ค่ะ ก็ปลื้มที่ ครั้งหนึ่งในชีวิตของเรามีลูกชายคนเดียวก็เขาได้บวชสามเณรให้ ก็ยังนึกอยู่ว่านี่แค่สามเณรยังปลื้มขนาดนี้
อืม
ถ้าได้บวชพระจะปลื้มขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห นะคะก็เฝ้ารอนะคะเฝ้ารอที่วันนั้นจะมาถึงแล้วก็แล้วอย่างนี้พี่รัฐได้สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงหรือว่าเวลาเราเปรียบเทียบระหว่างลูกของเราเนี่ยกับเด็กทั่วๆไปเนี่ยนะคะมีความเปลี่ยนแปลงหรือว่าความแตกต่างเกิดขึ้นยังไงบ้างเพราะว่าพี่รัฐพาลูกเข้าวัดตั้งแต่เด็กๆเลยอะค่ะ
ค่ะ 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 ความเปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดเจนคือเขาสอนตัวเองได้
อืม
ตอนแรกเด็กเข้าอายุ13 14เราก็จะเป็นห่วงมันช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแต่ในบ้านอ่ะคือที่บ้านนี้จะ
ค่ะ
ได้รับบุญอยู่ตลอดพระอาจารย์ท่านก็ให้ความเมตตา อย่างบ้าน อยู่ที่อีกฝั่งหนึ่งท่านก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งนึงคือเซียแลนด์กับยุ้ยแลนด์นะคะ ท่านก็จะไป เอาบุญไปให้ไปบางทีถ้ามีงานบุญอะไรอย่างเงี้ยบ้านก็จะเป็นบ้านกัลยาณมิตรก็จะมีพี่ๆน้องๆฟังอีกฝั่งยุ้ยแลนด์น่ะจะไปร่วมบุญกัน
อืม
เขาก็จะได้เห็นเนี่ย การปฏิบัติในการที่ว่านี่แหละศาสนาพุทธก็สอนให้
อืม
เจอก็ยกมือไหว้นะเจอพระก็ให้กราบพระนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ที่บ้านก็มีห้องพระจะมีรูปหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายแล้วก็จะมีรูปเขาที่ถ่ายคู่กับพระอาจารย์ ถ้าเขาเห็นเขาก็จำได้เนาะเขาเข้าตั้งแต่เล็กตั้งแต่2 เดือนอ่ะ
โอ้
ก็มีความใกล้ชิดกับพระอยู่ ก็ตอนเล็กๆตอนที่ไปรับบุญที่วัดก็ หลวงพี่อะไรท่านก็ได้ดูแลเลี้ยงดูเขาก็ได้ใกล้ชิดพระ
อืม
ก็เลยเป็นการว่ามันเป็นการง่ายที่ว่าเขาไม่กลัวพระน่ะเห็นแล้วก็จะเข้ามากราบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเป็นเด็กที่มีความอ่อนน้อมเนาะถ้าเทียบกับเด็กฝรั่งคนอื่นใช่ไหมคะเพราะว่าปกติถ้าฝรั่งอื่นๆคนอื่นๆเขาก็ไม่ค่อย
ค่ะ ก็เลย ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
จะรู้วัฒนธรรมของชาวพุทธแต่ว่าอันนี้คือปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กแล้วก็อยู่กับวิถีของชาวพุทธตั้งแต่เด็กๆเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
อืม
แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกแบบนึงนะคะ ที่เราได้จากครูบาอาจารย์ก็นี่คือการ ความสะอาดความเรียบร้อยในตัวของเราเองอะค่ะนี่เปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยค่ะคือฝึกให้เรามีการว่า
ค่ะ
เรื่องความสะอาดเรื่องระเบียบเนี้ยเป๊ะก็ได้มาจากครูบาอาจารย์ที่ท่านทำให้เราดูแล้วเราก็เอาวิชานั้นอะมาเรียนใช้ในชีวิตในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ
ก็เลยื
ม
ได้เยอะจาก การเข้าวัด
อ่าเห็นบอกว่า
ที่ว่าเราได้เรียนรู้
อืมนะคะเห็นบอกว่าได้เคยมีโอกาสมีรายการ
ค่ะ ค่ะ
UG5 เนี่ยนะคะความดีสากลเนี่ยไปถ่ายทำถึงบ้านของพี่รัฐเลย ตรงนี้
ค่ะ
จัดระเบียบยังไงทำไมถึงได้รับความสนใจจากรายการแล้วก็เขาตามไปถ่ายถึงบ้านเลยอะคะ
ค่ะ คิดว่าความสะอาดนะแล้วก็เนี้ยบเฉียบเป๊ะ
อืม
การจัดของการพับผ้าการ เรียงอะไรทุกอย่างอยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ยเพราะที่บ้านจะเป็นบ้านกัลยาณมิตร
อืม
ถ้าไปก็จะมีพระไปเราก็จะแบ่งแยกนี่ของพระนี่ของโยมนะอะไรเงี้ยแล้วก็ความสะอาดที่เราจัดไว้ผ้าเช็ดพื้นผ้าเช็ดครัวเราจะแยกทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาคือได้อย่างนี้
อืมนะคะ โอ้
แล้วก็ยังมีอีกอย่างนะคะ
ค่ะ
ที่ปลื้มใน การมาวัด ตั้งแต่เริ่มมีวัดมาก็ได้มีโอกาสได้จัดบูชาข้าพระ
อื
กับหมู่คณะ
ม
กับหมู่คณะก็คือ ตั้งแต่ มีตู้บูชาข้าพระเนาะฮะมีโต๊ะเป็นโต๊ะบูชาข้าพระก็ได้มีโอกาสได้จัด โต๊ะบูชาข้าพระ ตั้งแต่เริ่มมีโต๊ะมา
อืม
ก็จนถึงปัจจุบันนี้ ก็จะ alert เบิกบานในการที่จะมาวัดก็หมู่คณะเราก็มาก็จะได้เจอกันก็เป็นบุญบันเทิงพี่จะเป็นคนติดตลกหน่อยนะคะ
<laughs> อเลิร์ตเบิกบานในการคุย
<laughs> ก็อย่างที่เห็นนะ ค่ะ ค่ะมาแล้วก็มีความสุขค่ะอิ่มท้องอิ่มใจอิ่มบุญ
ค่ะ
แล้วก็ก่อนจะจัดโต๊ะบูชาพระก็นั่งสมาธิก่อน
ค่ะ
ไปนั่งสมาธิกับ พระอาจารย์แล้วก็ได้มา
อืม
จัดโต๊ะบูชาพระกันก็ จัดกันคนละอย่างคนละมือคนละไม้ช่วยกันในหมู่คณะเป็นทีมเวิร์กอะค่ะ
อื
เนี่ยค่ะ
มนะคะก็สำเร็จสวยงามอืม
คือนี่แหละที่ได้มา ค่ะที่ได้มาที่ได้ได้อะไรจากวัดเนี่ยได้ทุกๆอย่าง ได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งพี่ได้ทั้งความรู้ที่เอาไปใช้ในเส้นทางชีวิต
อืม
ค่ะ
อืมทีนี้ต้องถามเลยนะคะว่าพอได้มีโอกาสจัดระเบียบของบ้านตามหลัก
ค่ะ
UG5 แล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ในด้านของการพัฒนาในด้านของนิสัยหรือว่าในด้านของสมาธิเนี่ย UG5 เนี่ยมันมีการส่งผลต่อตัวพี่รัฐแล้วก็ครอบครัวไหมคะ
ส่งค่ะ
อืม
อย่างเรานั่งสมาธิปั๊บพอบอกว่ารวมใจเรารวมได้เลยค่ะ
โอ้
คือรวมใจรวมได้เลย เราจะไม่ฟุ้ง เพราะว่าเราจะไม่ห่วงซ้ายห่วงขวาห่วงหน้าห่วงหลังละ รวมใจเราก็คือรวมใจแล้วนั่นคือเวลาที่เราต้องมานั่งค่ะ ค่ะ
อื
อัน
ม
นี้ได้ประโยชน์มากในการ ความสะอาดเหมือนกับรอบกายเราสะอาดใจเราก็สะอาดอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบว่า ราบรื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือใช้ชีวิตได้โดยไม่มีความกังวลถูกไหมคะเพราะเราทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วพอถึงเวลาที่เราจะต้องนั่งสมาธิคือมันก็เลยหยุดใจได้เร็ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะไม่มีเรื่องที่จะต้องไปนั่งคิดไปนั่งกังวลแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อื
ค่ะ
มโอ้โหต้องบอกว่าเป็น ครอบครัวต้นแบบเลยนะคะเนี่ยที่ UG5 ส่งผลให้เห็นอย่างชัดเจนในเรื่องของสมาธิเลย
ค่ะ ค่ะ
อืมนะคะโอ้บอกว่าครอบครัวนี่เป็นครอบครัวอบอุ่นจริงๆเลยเนาะทีนี้ต้องมาสอบถามเลยนะคะเพราะว่าได้พาทุกๆคนในครอบครัวเนี่ยสั่งสมบุญกันอย่างเต็มที่เต็มกำลังมากๆเลยความรู้สึกจากใจเลยค่ะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพี่รัฐแล้วก็ครอบครัวบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ให้เยอะมากเลยค่ะ ให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่มีอีกบุญหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดก็คือ ได้ไปกราบหลวงพ่อได้ไปรับดวงแก้ว
อืม อืม
ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย
อ
เป็นหนึ่งในืนั้นที่ได้ไปรับดวงแก้วแล้วก็สามีก็เป็นหนึ่งในที่หมู่คณะของวัดนะคะได้ไปรับดวงแก้วกับหลวงพ่อเราก็รู้สึกว่าโอ้เป็นการปลาบปลื้มใจมากเป็น
ม อืม
อันนั้นแหละในชีวิตที่เกิดมาไม่ต้องการอะไรแล้วที่ได้ พบหลวงพ่อนี่คือสิ่งสุดยอดมากในชีวิตของตัวเราละ
อื
อันนี้ปลาบปลื้มใจมากๆค่ะ
ม อืมนะคะเพราะว่าชีวิตมันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนาะเราก็รู้สึกว่าปลื้มใจที่ได้มีโอกาสสักครั้งหนึ่งได้มา
ค่ะ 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 ค่ะ
พบปะหรือว่ามีโอกาสได้มารับความเมตตาจากครูบาอาจารย์ที่สอนให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีความสุขมากขึ้นทีนี้ในส่วนของข้อคิดข้อธรรมหรือว่าเป้าหมายต่อไปของพี่รัฐเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ ค่ะ ข้อคิดข้อทำก็คือพูดดีทำดี แล้วก็คิดว่า จะให้วิชาธรรมกายเนี่ยขยายไปทั่วโลก
อืม
คือคิดนะคะก็อยากเป็นส่วนหนึ่งพูดแล้วก็ปลื้มเนาะ เราได้สร้างแต่เราก็ตอนนี้อยากได้เผยแผ่
อืม
ก็แค่พลังเล็กๆมดตัวหนึ่งเนาะ
อ่า
ก็เขาคิด
อืม
ก็อยากให้วิชาธรรมกายเผยแผ่ไปทั่วโลก
อืม
แล้วก็จะได้ เป็นของขวัญหลวงพ่อเนาะ
อืม
ที่ท่านปรารถนาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะทีนี้ต้องสอบถามพี่รัฐหน่อยว่าบรรยากาศของการเผยแผ่ที่ชาวท้องถิ่นที่เดนมาร์กเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่ามันสร้างแรงบันดาลใจให้พี่รัฐรู้สึกว่าอยากที่จะทำหน้าที่ในการเผยแผ่เลยอยากสอบถามบรรยากาศนิดนึงค่ะ
ก็ แค่คิด ชาวท้องถิ่นที่นี่เป็นคนน่ารักอ่ะเป็นคนจิตใจดี
อืม
คือเขามาที่วัดเนี่ยเหมือนกับบ้านเขาเองอ่ะ
อืม
มาถึงเขาก็เหมือนบ้านเขาเองเพราะว่าการต้อนรับในวัดพี่ๆน้องๆทุกคนที่อยู่ที่วัดเนี่ยที่เพราะว่ามีกิจกรรมในการมานั่งสมาธิ พระอาจารย์ท่านก็จะเตรียมอาหารคือ สัปปายะนะคะ ไว้ต้อนรับอย่างดีก็เลยเป็นการที่ว่า เป็นอะไรที่ทำให้ วัดเนี่ย ชาว ท้องถิ่นเนี่ยชอบ
อืม
อันนี้แหละค่ะ ค่ะ
อืมแล้วพี่รัฐได้มีโอกาสรับบุญช่วยงานในส่วนไหนคะในการที่มีโอกาสได้ดูแลชาวท้องถิ่นตรงนี้หรือว่าดูแลวัดยังไงบ้างคะ
ก็มี ถ้าพี่มาส่วนมาก มันข้ามน้ำข้ามทะเลมาเนาะพี่อยู่อีกฝั่งหนึ่งก็จะมาเดือนละครั้งหรือว่าบุญใหญ่หรือมีโอกาสพิเศษอะไรเงี้ยก็มาก็บางครั้งก็ได้รับโอกาสทำความสะอาดวัดบ้างมาจัดผลไม้มาช่วยพี่ๆเขาในครัวอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ มาเป็นช่วงส่วนเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีงานบุญก็จะมาช่วยแบบว่าจัดนู่นจัดนี่ที่พระอาจารย์มอบให้อะไรเงี้ยค่ะ
อืมนะคะก็มีโอกาสได้ดูแลความเรียบร้อยแล้วก็มีโอกาสได้สั่งสมบุญอย่างตลอดต่อเนื่องเลยนะคะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวดีๆมากเลยค่ะที่มีโอกาสมาฟังเรื่องราวของพี่รัฐในวันนี้นะคะกับการสร้างบารมีในต่างแดนนะที่ต้องบอกว่าชีวิตมีความสุขแล้วก็ประสบกับความสำเร็จมากๆเลยวันนี้ค่ะต้องขอบคุณนะคะคุณกิติยาสดศรีผาสุกนะคะที่ได้มีโอกาสมาเป็น
ก็ท่านจะ ค่ะ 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 ค่ะ
Zoom Idol ให้กับเราขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยค่ะที่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกๆชาวโลกทุกท่านด้วยค่ะ ก็กราบสวัสดีพิธีกรที่น่ารักด้วยค่ะ
สาธุ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะก็เราฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้แล้วนะคะก็ถ้าท่านใดนะคะมีโอกาสก็อย่าลืมค่ะเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะเรามีโอกาสได้มาศึกษาเรื่องราวดีๆแบบนี้โดยเฉพาะ UG5 เนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตให้เรามีความสุขแล้วก็ประสบกับความสำเร็จได้ด้วยนะคะวันนี้ลาสมาชิกซูมทุกท่านไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ